พาดูสวนกันเหมือนเดิม ยอดใสแล้ว ฉีดฮอร์โมนไปแล้ว เนี่ย ทุกคนน่ะส่วนมากเขาจะถามมาว่าแบบนี้เป็นอะไรเป็นโรคนะคะ อันนี้คือเราปลูกข้าวโพดใส่ในป่าอันนี้ไง เวลาเกสรข้าวโพดมันลงมามันก็จะโดนข้าวโพดเนี่ยแล้วมันก็เลยเป็นโรคสาเหตุอ่ะ แล้วก็สาเหตุอันนึงก็คือ น้ำค้างนะคะถ้าเกิดมันโดนแดดแล้วมันก็เป็นโรค นี่เลย จะให้ทุกคนได้รู้ว่ามันยอดมันใสจริงๆนะคะ ดูได้นะคะดูใต้ใบมันนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้มันมีประมาณเกือบ10กว่าลูกอะเราเอาไว้ลูกเดียวพอ ไม่ต้องเอาไว้เยอะ นี่นะคะ อันนี้เราก็เด็ดออก กิ่งตอนก็ยังเหลือนะคะ ยังเหลือเรามาดูกิ่งตอนกันบ้างนะคะอันนี้ยังเหลือนะคะกิ่งตอนของเรา กิ่งละ10 บาทนะคะ ค่าส่งตามจริง มันเหลือไม่เยอะแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ตอนเป็นอาชีพนะคะเราตอนไว้ปลูกแล้วก็ตอนไว้ทำทุนหลังจากที่น้ำท่วมสวนเรานะคะ อย่าเข้าใจผิดว่าเราตอนแต่กิ่งขายไม่ใช่นะคะเราไม่ได้ตอนเราแบบ เราไม่ได้ตั้งใจตอนเป็นอาชีพขนาดนั้นเราตอนเอาไว้ปลูกแล้วก็ เอาไว้ขายทำทุนต่อไปหลังจากที่น้ำท่วมสวนเราเนาะค่ะเนาะ ดูได้เลยถ้าท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะวันนี้นะคะกิ่งละ10 บาทนะคะเหลือประมาณ300กิ่งนี่แหละจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ทักกันเข้ามานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะมีแต่โอนอย่างเดียวนะคะส่งสลิปยืนยันการส่งแล้วก็ โอนตังแล้วก็ส่งสลิปยืนยันการโอนเงินมานะคะ ยื่นหมูยื่นแมว